สวัสดีครับวันนี้ช่องอร่อยจังของเราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูผัดน้ำพริกเผาอร่อยๆแซ่บๆเลยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าเป็นกับแกล้มก็อร่อยเลยครับเมนูนี้วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับดูตามคลิปก็สามารถทำตามได้เลย เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมก็ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนื้อหมูนะครับที่ผมใช้นะครับ250 กรัมนะครับหั่นเป็นชิ้นก็ ไม่หนามากนะครับ ตามด้วยตรงนี้ใบโหระพานะครับ เพิ่มความหอม พริกจินดาแดงนะครับตรงนี้ แล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยครับเตรียมไว้เลยตรงนี้ผมซอยเรียบร้อยแล้วกระเทียมโขลกหยาบนะครับ แล้วก็น้ำพริกเผานะครับเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ตามชอบได้เลยครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันได้เลยนะครับ ผมใช้กระทะตั้งไฟเปิดไฟกลางๆนะครับน้ำมันพืชใส่ลงไป กระเทียมที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปครับ เช่นเคยนะครับในเมนูผัดนะครับ เราจะต้องผัดให้กระเทียมของเราหอมก่อนนะครับทุกครั้งนะครับ เมื่อกระเทียมของเราหอมแล้วนะครับ ผมก็จะใส่หมูลงไปนะครับหมูที่ผมใช้ ก็250 กรัมนะครับ ใส่ลงไป หรือเพื่อนๆจะใช้หมู3ชั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะใช้เนื้อนะครับ <coughs> ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราผัดให้ เนื้อหมูของเราสุกเริ่มสุกขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราผัดไปเรื่อยๆหมูของเราก็สุกนะเริ่มสุกนะครับ ก็สังเกตดูได้จากสีของหมูนะครับจากสีเนื้อสดๆก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกขาวๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาปรุงกันเลยนะครับ ผมใช้ น้ำพริกเผา2ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าหมูประมาณ250 กรัมก็ น้ำพริกเผาก็น่าจะประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะก็พอนะครับเพื่อนๆผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ สีสันเริ่มสวยเริ่มน่าทานแล้วนะครับ สีของน้ำพริกเผา แล้วก็ตามด้วย ผมปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะครับตรงนี้ผมใช้ซอสเห็ดหอม ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ตัวนี้ผมใช้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างเครื่องปรุงและเนื้อหมูให้เข้ากันดีเลยนะครับในขั้นตอนนี้ครับเพื่อนๆก็ลองมาทำทานกันนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนู หนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเมนูหมูผัดน้ำพริกเผานะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นพริกจินดาแดงที่ผมหั่นเป็นท่อน เตรียมไว้แล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยนะครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับหอมหัวใหญ่นี้ เวลาเราเอามาผัดนี่รสชาติจะหวานอร่อยมากนะครับเพื่อนๆ ในช่องของผมก็มีเมนูอื่นๆอีกหลากหลายมากมายเลยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับสุดท้ายก็ใบโหระพานะครับเพิ่มความหอม นะครับ เพื่อนๆมีคำติชมใดๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ใต้วิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ผัดคลุกเคล้านะครับให้ใบโหระพาสลด ทุกอย่างสุกก็เป็นอันใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะแนะนำเมนูไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เมนูหมูผัดน้ำพริกเผาอร่อยๆของเรานะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันนะครับ เป็นเมนูแนะนำสำหรับวันนี้เลยครับเพื่อนๆเช้านี้อากาศแจ่มใสได้กับข้าวอร่อยๆนะครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับหรือว่าทานกับข้าวเหนียวก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับน่าทานเลยนะครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็สามารถใส่พริกได้เยอะ กว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าไม่ชอบเผ็ดเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นพริก ชี้ฟ้าแดงก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ